โรงเรียนซับนกแก้ววิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ประวัติสถานศึกษา โรงเรียนซับนกแก้ววิทยา เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2519 รวมการจัดการศึกษาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน 46 ปี ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 160 หมู่ 5 ตำบลหนองน้ำใส อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีครูผู้สอนจำนวน 34 คน และมีนักเรียนทั้งหมด 544 คน มีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วคือ นางขวัญเรือนเทียนทอง คณะผู้บริหารโรงเรียนซับนกแก้ววิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว นางสุภาพันธ์น้อยเม ผู้อำนวยการโรงเรียนซับนกแก้ววิทยา นางบุญเริงอุทัยมา รองผู้อำนวยการโรงเรียนซับนกแก้ววิทยา พร้อมด้วย หัวหน้าฝ่ายบริหารทั้ง 4 ฝ่าย มีดังต่อไปนี้ นายธนกรเทียงคำ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสาววิลาวัลย์เลิศมงคล หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นายสุริยาอ่อนศิลา หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป และนางจันแรมจิตพริ้ง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล วิสัยทัศน์ โรงเรียนซับนกแก้ววิทยา มุ่งเน้นพัฒนาครูและผู้เรียน สู่สังคมแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ด้วยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมอย่างมีคุณภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และดำรงชีวิตแบบพอเพียง เอกลักษณ์ มีคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ผลงานที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และเป็นแบบอย่างได้ การประเมินคุณภาพการศึกษา ทั้งภายในและภายนอก โรงเรียนซับนกแก้ววิทยา มีการประเมินคุณภาพการศึกษา ทั้งการประเมินภายใน และการประเมินภายนอก ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีผลการประเมินทั้งภายในและภายนอก ผ่านเกณฑ์การประเมิน และได้รับการรับรองจากสมศ.ตั้งแต่รอบแรก รอบ 2 รอบ 3 และรอบ 4 ในระดับดีอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษาพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนซับนกแก้ววิทยา เป็นโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่นนำร่องจังหวัดสระแก้ว ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และเข้ารับการประเมินโรงเรียนพอเพียง ของโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ซึ่งผ่านการประเมินและรอประกาศผลอย่างเป็นทางการ ตามระบบการประเมินสถานศึกษาพอเพียง สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนซับนกแก้ววิทยา เป็นโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ที่ได้สมัครเข้าร่วมโครงการสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนของจังหวัดสระแก้ว มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อขอรับการประเมินตามเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กระบวนการ PLC ในโรงเรียน โรงเรียนซับนกแก้ววิทยา ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในชุมชนทางวิชาชีพ มีการประเมินผลงานทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และครูทุกคนมีการพัฒนาผลงานทางวิชาการอย่างเป็นระบบ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนซับนกแก้ววิทยา มีการส่งเสริมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทั้งการพัฒนาโดยครูผู้สอน และการเชิญวิทยากรจากภายนอก มาร่วมกันติวเข้ม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้ผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ โรงเรียนซับนกแก้ววิทยา มีแหล่งเรียนรู้ที่สวยงามทันสมัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ ห้องสมุด ห้องศาสตร์พระราชา ห้องศูนย์อาเซียน ศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมส่งเสริมทักษะทางวิชาการของโรงเรียนซับนกแก้ววิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลจากยาเสพติด กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ โรงเรียนซับนกแก้ววิทยา มีการจัดกิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือเป็นประจำทุกปี เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีความอดทน รู้จักระเบียบวินัย รวมถึงการรู้จักเอาตัวรอด กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ที่แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ได้จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ทางด้านวิชาการนอกเหนือจากกิจกรรมภายในห้องเรียน ได้แก่ วันภาษาไทยแห่งชาติ วันสุนทรภู่ สัปดาห์ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน วันวิทยาศาสตร์ วันดินโลก สัปดาห์คณิตศาสตร์ วันคริสต์มาส เป็นต้น กิจกรรมการแนะแนวการศึกษา โรงเรียนซับนกแก้ววิทยา ดำเนินงานแนะแนวการศึกษาต่อมาอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยได้ออกแนะแนวการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในโรงเรียนเขตพื้นที่บริการ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนในพื้นที่ได้รับการศึกษาในโรงเรียนดี ใกล้บ้าน ประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง และเป็นการพัฒนาต่อยอดการศึกษาของโรงเรียนให้มีความก้าวหน้า และมีความต่อเนื่องสืบไป กิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน ปลูกฝังให้นักเรียนมีความเป็นประชาธิปไตย โปร่งใส ยุติธรรม และส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียนทุกคน รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่ 2 ระดับประเทศ การประกวดโครงการ โมเดล ศาสตร์พระราชา ยุวเกษตรกรน้อย ก้าวตามรอยพ่อ สานต่อด้วยโครงการมหาวิทยาลัยธรรมชาติ โครงการปลูกจิตสำนึก รู้คุณแผ่นดินปีที่ 7 จัดโดยกองทัพบก รางวัลชมเชยระดับประเทศ การประกวดโครงงาน อันเนื่องมาจากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ชื่อโครงงานว่า สร้างสรรค์หนังสือรักบ้านเกิด ชูเชิดของดีประจำถิ่น ยนต์ยินผ่าน สระแก้วบ้านฉันเมืองแห่งความสุข จัดโดย สโมสรไลออนภาครวม 310C ประเทศไทย รางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศ การประกวดการกล่าวสุนทรพจน์ หัวข้อ ครูใช่เพียงวิชาชีพ แต่คือแสงประทีปแห่งชีวิต จัดโดย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา รางวัลชมเชยระดับประเทศ การประกวดการพูดเล่าเรื่อง หัวข้อ หลวงพ่อขาววัดนครธรรม จัดโดยสำนักงานราชบัณฑิตยสภา รางวัลชนะเลิศ ระดับจังหวัดและระดับภาคคณะสงฆ์ การประกวดบรรยายธรรม จัดโดยกรมศาสนา รางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศ ระดับจังหวัด การประกวดการกล่าวสุนทรพจน์ หัวข้อ ห้องสมุดกับวิถีชีวิตของคนยุคใหม่ จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว รางวัลชนะเลิศ ระดับจังหวัด การประกวดโมเดลศูนย์การเรียนรู้ สตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต จัดโดยสำนักงานปปช.จังหวัดสระแก้ว รางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศ ระดับจังหวัด การแข่งขันการตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ 42 จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระแก้ว รางวัลรองชนะเลิศ ระดับจังหวัด การประกวดการเขียนเรื่องสั้นสำหรับประชาชนทั่วไป เรื่อง ความรักของแม่ จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระแก้ว รางวัลรองชนะเลิศ ระดับจังหวัด การแข่งขันกรีฑา นักเรียนชิงแชมป์จังหวัดสระแก้ว ได้แก่ 200 เมตรหญิง อายุไม่เกิน 15 ปี 800 เมตรชาย อายุไม่เกิน 18 ปี 4 คูณ 100 เมตรชาย อายุไม่เกิน 18 ปี และ 80 เมตรชาย อายุไม่เกิน 18 ปี รางวัลเหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง ระดับจังหวัด การประกวดสื่อการสอนของครูในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลครูดีเด่น ได้แก่ นางสาวธนวรรณเสียงสาว ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูเชี่ยวชาญ ได้รับรางวัลครูดีเด่น สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย จากผลงานดังกล่าวข้างต้น แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียน รวมพลังอันเป็นหนึ่งเดียว ได้ร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมพลังในการขับเคลื่อนสร้างสรรค์พัฒนาโรงเรียนซับนกแก้ววิทยา ให้มีความเจริญก้าวหน้าทุกๆด้าน ภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน สุดท้ายนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนซับนกแก้ววิทยา ขอขอบพระคุณทุกท่าน ทุกภาคส่วน ที่มีความเกี่ยวข้องในการพัฒนาโรงเรียนซับนกแก้ววิทยา ให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ไว้ณโอกาสนี้